ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับอ่าช่องคนปลูกทุเรียนเมืองช้างอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้อยู่ที่แปลงพันธุ์อ่าไม้พันธุ์ทุเรียนผมที่ บ้านเชือกนะครับตำตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับอ่า ออกยโสธรมาทางจะไปร้อยเอ็ดไปเสลภูมิประมาณสิบห้ากิโลครึ่งนะครับอยู่ซ้ายมือครับ ก่อนถึงทางเข้าบ้านสำเพียนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกทุกคนมาชม ทุเรียนที่กำลังปลูกใหม่นะครับไปชมกันเลยครับ แปลงต้นพันธุ์ทุเรียน พิกัด บริเวณบ้านเชือกของเรานะครับ นี่ครับ นี่ต้นทุเรียน ไซส์ใหญ่ๆงามๆ รุ่นนี้ก็ปลูกสามปี สามปีออกลูกนะครับ อันนี้ผมทำอ่าเลี้ยงแดดไปเลยนะครับ นี่ครับ เลี้ยงเลี้ยงแดดนะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็มาช่วยอุดหนุนอ่าได้นะครับ ไปกันครับไปชม ต้นทุเรียนที่ปลูกครับ ก็ทยอยปลูกเรื่อยๆนะครับ ปลูกได้สิบเจ็ดต้นนะครับตอนนี้ ทางโน้นครับด้านหลัง นี่ครับ อันนี้แถวนี้ได้สิบต้น เอารุ่นใหญ่ใส่เลยนะครับประหยัดเวลา สามปีให้ออกลูกไปเลย รากงอไม่กลัวครับผมไม่ไม่ได้ตัดรากงอนะครับ แล้วก็วัสดุปลูกครับมีหลายๆคนสงสัยอยู่เหมือนกันว่า เอาอะไรรองก้นหลุมนะครับ ของผมไม่ได้ขุดหลุมนะครับขุดดินเปล่ามากองแล้วก็ปลูกข้างบน ปลูกตื้นแล้วก็เอา ใบไม้มาคุมช่วย บังแดดให้ รากลอยทุเรียนนะครับ เพื่อไม่ให้แดดเผานะครับ นี่ครับ ปลูกรุ่นนี้ไปเลย สามปีหวังผลได้เลยครับ นี่นะครับ ปลูกรุ่นใหญ่สามปีหวังผล ระยะห่างแปลงนี้เนื่องจากพื้นที่ไม่ได้เยอะมากผมอยากได้ จำนวนต้นเยอะหน่อยก็คือ ผมปลูกที่ระยะห้าคูณเจ็ดนะครับ ระหว่างแถวนี้ครับเจ็ดเมตร ระหว่างต้น ห้าเมตรนะครับ นี่ครับ ต้นพันธุ์ไซส์นี้ก็หน้าร้านอยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับ ความสูงก็ ความสูงของต้นพันธุ์ก็สองเมตรนะครับ รุ่นนี้สูงอยู่สองเมตรนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็มา ดูได้นะครับ มาช่วยอุดหนุนเราแล้วก็ มาสอบถามวิธีปลูกว่าเราปลูกยังไงให้ให้รอดปลูกยังไง ต้นทุเรียนถึงไม่ตายนะครับ นี่ครับ ทยอยปลูกไปเรื่อยได้สองแถวแล้วครับ ก็จะปลูกเต็มพื้นที่ด้านหลังกับด้านข้างนี่แหละครับ นะครับยังเหลือ พื้นที่ อีกพอสมควรครับน่าจะได้หลายต้นอยู่ครับ ราวๆห้าสิบหกสิบต้น ได้ครับแปลงนี้ นะครับเดี๋ยวผมก็จะ อัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ใน การเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาการของต้นทุเรียนไซส์นี้นะครับ อันนี้ก็สูง สองเมตรสองเมตรกว่าก็มีนะครับบางต้น เอารุ่นนี้ไปเลยประหยัดเวลา ผมปลูกเปรียบเทียบดูแล้วนะครับระหว่างต้นเล็กกับต้นใหญ่ ไม่ทันต้นใหญ่ครับ แล้วก็ ข้อกังวลของหลายๆคน เรื่องรากงอครับ ไม่มีผลนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็มันเลี้ยงอยู่ในถุงนานมันก็รากงออยู่แล้วครับ แต่เราก็ปลูกเลยครับแกะถุงปลูกเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่ามัน โตไหมปลูกทุเรียนไม่ตัดรากงอเลย นะครับ นี่ครับจะปลูกเต็มพื้นที่นี้แหละครับ นะครับ ทยอยปลูกเนาะ ดินก็ไม่ได้ผสมอะไรนะครับขุดขุดดินข้างๆครับมาทำเนิน ยกโคกปลูกเลยครับ นะครับ ยังไงก็ค่อยมาติดตามดูอีกทีนะครับว่าอ่ามันจะงามจะโตเร็วไหมครับ เอาทุเรียนไซส์ใหญ่ปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับวันนี้ก็พาทุกๆคนชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ